เออกำลังหิวพอดีเลยค่ะ โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะอันนี้เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะ
อันนี้น่าจะรสไข่เค็มลาวา
โอ้โหรสไข่เค็มลาวาด้วยเหรอ จะเป็นยังไงเนาะอยากจะรู้จังไหนลองแบบ เปิดให้ดูสักนิดดูสิว่าจะเป็นยังไง แบบอ้ามันออกได้ไหม
มัน
ได้ไหม เออ ดูสิ เปิดให้ดูหน่อย ตื่นเต้นจังเลย โอ้มันเหมือนเป็นลาวาออกมาไส้ทะลัก อืม มีไส้ลาวาข้างใน อันนี้เป็นลาวาใช่ไหมเนี่ยได้ป่ะใช่ไหมโอ้นั่นไง
น่าจะใช่แต่
นั่นไง มันเริ่มเป็นเยิ้มๆเหมือนเป็นลาวาไหลออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอดูชัดๆหน่อยสิ เออ อืม เป็นไข่เค็มด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นลาวาเฉยๆไม่แน่ใจเนาะ
เห็นค่ะ
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องลองชิมกันดูก่อนนะว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย อืม กลิ่นหอมมาแล้วกลิ่นหอมมาแล้ว น่ากินจังเลย เออ อืม สวยมาก โอ้ เห็นแล้วหิวเลยเนี่ย อืม
ใช่ใช่
โอเค เออ แต่ว่ารู้สึกมันจะขาดอะไรไปเนาะ
ทำไมเหรอคะ ขาดอะไรคะ
แล้วแล้วไม่มีเครื่องดื่มอะไรเลยคะ เดี๋ยวกินอันนี้ติดคอขึ้นมาทำไงคะ
มีค่ะลูกค้าจะรับเครื่องดื่มเย็นหรือว่าแบบอุ่นๆดีคะ
อ่า เอาเป็นมีกาแฟไหม
มีค่ะ
ขอกาแฟเย็นสักแก้วหนึ่งนะ มากินกับคู่อ่าเย็นเจี๊ยบเลยนะ
เย็นเลยใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาเตรียมไว้เลยนะคะ
อืม โอเคค่ะ เตรียมอะไรคะเนี่ยทำมืออะไรสักงงๆไปหน่อยเนี่ย อืม